รื่องได้ดีเพราะฝีปาก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีครอบครัวที่ตระหนี่ขี้เหนียวจนขึ้นชื่อลือกันไปทั้งหมู่บ้าน ลุงมีนอกจากจะขี้เหนียวแล้ว ยังขี้โมโหอีกด้วย ยิ่งถ้าใครมาเอ่ยเรื่องหัวล้านแล้วก็เป็นโดนตะเพิดเอาไว้ง่าย ลุงมีมีวัวอยู่คู่หนึ่ง ซึ่งสวยงามลักษณะดีจนใครๆก็อยากได้ ลุงมาเพื่อนบ้าน แวะเวียนมาขอซื้ออยู่หลายครั้ง ว่าไงล่ะพ่อเมง เมื่อไหร่จะใจอ่อนขายวัวให้ฉันสักที คราวเนี้ยนะ ฉันจะเพิ่มเงินให้อีกก็ได้ เอ้า หน่อยหน่อยหน่อยแต่แก่ปากมอม ไม่ขายเฟ้ย ออกไปไกลๆ ไปเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวปัด ว่าแล้วก็มีเสียงก่นด่าตามมาอีกหลายคำจนลุงมาต้องล่าถอย3 วันต่อมานายโชคดีที่ใครๆก็ชื่นชมว่าเป็นหนุ่มรูปงาม น้ำเสียงไพเราะชวนฟัง มีกิริยาที่อ่อนน้อมถ่อมตน ดันด้นมาขอพบลุงมี ในโชคดีพี่นอบพี่เทาแล้วเอื้อนเอ่ยว่า ได้ยินคำร่ำลือมานานว่าพ่อน่ะเป็นคนมีเมตตาปราณี น้ำใจกว้างขวางปานแม่น้ำ เมื่อเห็นลุงมียิ้มแย้มชอบใจก็เอ่ยต่อว่า พ่อผมดกปรกไหลหน้าไล้เฉลิมทองวัวของพ่อทั้งสองพ่อจะขายเท่าไหร่ ลุงมีปลื้มใจเป็นล้นพ้นไม่เคยได้ยินใครพูดได้จับใจไพเราะเช่นนี้มาก่อน นึกเห็นภาพตัวเองตามที่หนุ่มโชคดีเอ่ยชมยิ่งครึ้มอกครึ้มใจพลั้งปากไปทันใดว่า ลูกเอ๋ยลูกทองสำหรับวัวทั้งสองพ่อยกให้ หนุ่มโชคดีจึงโชคดีสมชื่อเขาจูงวัวกลับบ้านโดยไม่ต้องจ่ายเงินเลย ระหว่างทางเขาเจอลุงมาซึ่งรีบปรีเข้ามาถามด้วยความข้องใจ ลุงมารู้เรื่องจากปากหนุ่มโชคดีก็เกิดความเสียดายแล้วก็รู้สึกริษยาจึงแกล้งมาบอกลุงมีว่าเขาว่าแกหัวล้านจนเซ่อซ่าเหมือนคนบ้ากล้ายกวัวให้เขาได้ ลุงมีโมโหจนตัวสั่นคว้าประตักได้ก็วิ่งตามไปหมายจะเอาเรื่อง ฝ่ายนายโชคดีได้ยินเสียงกึ่งกังไล่หลังมาเห็นลุงมีหน้าตาโกรธจัดก็จัดแจงพูดจาถามไถ่ พ่อผมดกปรกบาพ่อวิ่งละล้าละลังมาจะไปหนใด ลุงมีชะงัก ความโกรธหายสิ้นได้ยินเสียงตัวเองตอบไปว่าลูกเอ๋ยลูกรักเจ้าลืมประตักพ่อเลยเอามาให้ ลุงมีเดินยิ้มกริ่มกลับมาถึงบ้าน เล่าเรื่องทั้งหมดให้แก้วตาลูกสาวคนสวยฟัง เลยโดนแก้วตาต่อว่าต่อขาน พลันได้สติรู้สึกเสียดายคิดจะไปเอาวัวคืน จึงชวนแก้วตาไปด้วย เพราะกลัวว่าตัวเองน่ะจะใจอ่อนอีก เมื่อถึงบ้านในโชคดี ลุงมียังไม่ทันเอ่ยปาก ในโชคดีก็ออกมาต้อนรับด้วยคารมอ่อนโยนอย่างเช่นเคย พ่อผมดกปรกเกล้าพ่อจูงมือลูกสาวจะพาไปหนใด ลุงมีเคลิบเคลิ้มลืมตัว หลุดปากออกมาว่า ลูกเอ๋ยลูกแก้ว พ่อน่ะแก่แล้ว เลยขอยกลูกสาวให้ แก้วตารู้สึกขัดเขิน แต่ด้วยใจที่ชื่นชมนิยมหนุ่มโชคดีอยู่แล้ว จึงตอบตกลง ทั้งสองจึงครองคู่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนับตั้งแต่นั้นมา